คุณมีความฝันไหม ความฝันของคุณเป็นอย่างไร บ้านในฝันของคุณหลังละเท่าไหร่ สักห้าล้านได้ไหม รถในฝันของคุณล่ะ สักสองล้านได้ไหม คุณชอบเที่ยวไหม ถ้าต้องการเตรียมเงินสำหรับไปเที่ยวในไทยและต่างประเทศรวมกันสักห้าล้าน คิดว่าพอหรือเปล่า เงินเก็บสำหรับครอบครัวล่ะ เท่าไหร่คิดว่าจะทำให้คุณอุ่นใจ สักสิบล้านไหม สมมุติตามตัวเลขนี้ คุณจะต้องมีเงินทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ล้านบาท ลองมาดูกันเพื่อความฝันของคุณคิดว่าจะต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ ถ้าเก็บเงินได้เดือนละ ห้าพัน บาท หนึ่ง ปี คุณจะมีเงิน หกหมื่น บาท สิบ ปี คุณจะมีเงิน หกแสน บาท ร้อย ปี คุณจะมีเงิน หก ล้านบาท จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณเก็บเงินได้ตลอด หนึ่งร้อย ปี คุณก็ยังไม่ได้ครึ่งของความฝันของคุณเลย แล้วตอนนี้คุณเก็บเงินได้เดือนละเท่าไหร่ บางครั้งคุณอาจไม่ได้ผิด แต่เครื่องมือที่ใช้ต่างหากที่ไม่ตอบโจทย์ความฝันของคุณ เอวานายขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกๆคนได้มาเรียนรู้การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ด้วยเครื่องมือ โอ แอล เอ็ม หรือ Online Level Marketing โดยวิสัยทัศน์ของท่านประธาน สุนีรอดประสิทธิ์ที่มีความตั้งใจก่อตั้งบริษัท เอวานายขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืน และสร้างรายได้อย่างมั่นคง โดยมีบริษัท เอ เค Healthy Pro ซึ่งเป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลที่คอยสนับสนุนให้สมาชิก เอวานายทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ และทำให้คุณไปถึงความฝันของคุณได้ใน สามถึงห้า ปี ด้วยแผนธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่ซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นก็เป็นสมาชิกเรียบร้อย โดยใช้หลักฐานการสมัคร หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาบัญชีธนาคาร สาม กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้ก็ได้สิทธิประโยชน์ครบถ้วนแล้ว ทางบริษัทจะให้กำไรขายปลีกแก่คุณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณเป็นคนชอบขายสินค้า คุณก็สามารถทำกำไรจากข้อนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ โดยทุกครั้งที่ซื้อสินค้าคุณจะได้รับคะแนนที่เรียกว่า พี วี ซึ่งหลังจากนี้ พี วี จะมีผลต่อรายได้ของคุณ เมื่อคุณซื้อสินค้าสะสมคะแนนครบ สามร้อย พี วี บริษัทจะปรับแพ็กเกจของคุณจากสมาชิกเป็น Supervisor เมื่อสะสมครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี จะเป็น Manager และเมื่อสะสมครบ สามพัน พี วี จะเป็น Leader คุณจะซื้อสะสมคะแนนจนครบ สามพัน พี วี เพื่อเป็น Leader หรือจะซื้อ สามพัน พี วี ในครั้งเดียวเลยก็ได้ รายได้จากช่องทางแรก รายได้โบนัสค่าแนะนำ คนที่คุณแนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen หนึ่ง คนที่ Gen หนึ่ง แนะนำเข้ามาจะเรียกว่า Gen สอง และคนที่ Gen สอง แนะนำเข้ามาก็จะเรียกว่า Gen สาม เมื่อคุณมีคะแนนสะสมครบ สามร้อย พี วี คุณจะเป็นตำแหน่ง Supervisor คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งหมื่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Gen หนึ่ง ที่คุณแนะนำเข้ามา ส่วน Gen สอง และ Gen สาม คุณจะยังไม่ได้รับโบนัส และถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี คุณจะเป็นตำแหน่ง Manager คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Gen หนึ่ง และ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Gen สอง ส่วน Gen สาม คุณจะยังไม่ได้รับโบนัส และถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบ สามพัน พี วี คุณจะเป็นตำแหน่ง Leader คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Gen หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Gen สอง และ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Gen สาม ช่องทางที่สอง โบนัสบริหารทีม บริษัทจะนำยอดซื้อสะสมจากฝั่งซ้ายและขวามาคิดโบนัสให้อีก โดยไม่จำกัดจำนวนชั้น ยกตัวอย่าง ภายใต้องค์กรของคุณ ฝั่งซ้ายมีคะแนน หนึ่งแสน พี วี ฝั่งขวามีคะแนน หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี ยอดฝั่งซ้ายมีคะแนนน้อยกว่า เราเรียกว่าทีมอ่อน ยอดฝั่งขวามีคะแนนมากกว่า เราเรียกว่าทีมแข็ง และเราจะนำยอดจากทีมที่น้อยกว่ามาคำนวณ โดยทีมอ่อนจะคูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ หกหมื่น บาท ส่วนคะแนนที่เหลือในทีมแข็งจะยกไปคำนวณในรอบถัดไป รายได้ข้อต่อมา โบนัส matching คิดคำนวณจากรายได้บริหารทีมของ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Gen หนึ่ง มีรายได้ หกหมื่น บาท เราจะมีรายได้ หกพัน บาท ถ้า Gen สอง มีรายได้ หกหมื่น บาท เราจะมีรายได้ หกพัน บาท ถ้า Gen สาม มีรายได้ หกหมื่น บาท เราจะมีรายได้ หกพัน บาท ยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีองค์กรดังภาพ และทุกคนมีรายได้จากการบริหารทีม คนละ หกหมื่น บาท นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแมทชิ่งคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกพัน บาท จากภาพ คุณมี Gen หนึ่ง สอง คน คุณจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คุณมี Gen สอง สี่ คน คุณจะมีรายได้ สองหมื่นสี่พัน บาท คุณมี Gen สาม แปด คน คุณจะมีรายได้ สี่หมื่นแปดพัน บาท รวมโบนัสเท่ากับ แปดหมื่นสี่พัน บาท และยังมีส่วนแบ่งจากยอดขาย เอเวอร์ไนน์ ทั่วโลกให้อีก หกเปอร์เซ็นต์ ด้วย ทางบริษัท เอเวอร์ไนน์ ยังมีระบบเพื่อพัฒนาความรู้ให้กับสมาชิกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์ โดยทีมงานมืออาชีพ เพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่มั่นคง ครอบครัว และการท่องเที่ยวกับ เอเวอร์ไนน์ เพราะความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเรา เอเวอร์ไนน์ World of Success เอเวอร์ไนน์ ความมั่นคงที่แบ่งปันได้